นี่นะครับเรา มาเจอกับน้องนทนะครับ น้องนทมือกลครับส่วนผมมือสไนครับ นี่นะครับโอ้โหว้าวครับนี่ครับเรามาลองประเดิมกันวอร์มก่อนนะครับก่อนไปเล่นทีมต้องวอร์มกลให้เขาก่อน เมื่อกี้ว่าวนะครับเอาใหม่ครับ อืมสวยมากเลยครับอืม นี่ครับเรามาลองประเดิมก็เห็นแล้วนะครับ วัดเลยครับวัดวัด สุดยอดครับวัดไปแล้วครับ วัดไปแล้วครับ อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่อ่าเจอแล้วครับเจอศัตรูแล้วครับ เสมอด้วยครับ มือสไนแล้วเนี่ย <laughs> อ่าค้างครับมาเกิดแล้วครับ ไหนครับที่ไหน อยู่นี่ครับได้ยินเสียงครับ ชนะด้วยครับ ตอนนี้ห้าคิวจะสี่คิวนะครับ แล้วเขากำลังอ่อนให้ผมครับ ไหนครับไหนครับโดนยิงครับโดนยิงครับ หมดแล้วหมดแล้วโอ้โห โอ้โหจะหวดครับอดเลยครับ <laughs> อดเลยครับ โดน โดนยิงแล้วครับ ทำไมครับ ไหนครับ กดไม่ติดครับกดไม่ติดแล้วนี่ครับนี่ครับไม่เหลือครับ หกห้าคิวครับ นี่ครับ NL นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ ทีมใหม่ครับทีมใหม่ น้องใหม่ครับน้องใหม่ ไม่เก่งนะครับไม่เก่งเท่าไหร่ครับ เนี่ยเจอแล้วครับเจอศัตรูแล้ววัดครับวัดไปแล้ว วัดโอ้โหได้ด้วยครับ พลาดเยอะเหมือนกันครับ ตอนนี้ห้าคิวจะเจ็ดคิวแล้วครับ มือสไนนำมือกลนะครับ แฮกหน่อยครับมาแล้วได้ยินเสียง แอบครับแอบ วัดครับไม่โดนครับ วัดหัวครับนี่ครับ ไม่เหลือครับแปดต่อห้าคิวครับ ปืนบวกสิบเปล่าครับ เป็นเพราะปืนบวกสิบป่ะครับ โอ้โหพลาดครับ บวกสิบไม่มีอะไรดีขึ้นครับ เจอแล้วครับเจอครับไหนไหนเมื่อกี้อยู่แถวนี้ โอ้ไปนู่นครับไวมากครับพี่น็อตเรา พี่น็อตเราไวมากครับวัดครับนี่คือการวัด วัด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  ซาซาครับไม่ตายง่ายครับ วันนี้เก้าต่อหกคิวครับปิดฉากนะครับ ปิดฉาก ปิดฉากจะแพ้หรือไม่นั้น ต้องติดตามชม นะครับอยู่ไหนครับ ครับโดนยิงครับ วัดเลยครับวัดเลยครับแพ้ครับ อีกคิวเดียวครับชนะแล้วครับ เราจะทำการวัดครับ วัดครับ วัดไม่แอบกล่องนะครับวัดครับ นะครับโอ้โหเสมอโอ้โหชนะด้วยครับ ตกใจครับเมื่อกี้ตกใจจบครับ